เอ่อพวกนายชื่ออะไรกันนะ
สรุป สรุปชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรดีอ่ะพวกวันนี้
พวกพวกพวกตั้งให้หน่อยได้ไหมพวก
พวกตั้งให้หน่อยได้ไหมพวก
เอาเป็นว่าอ่านายชื่อคำลานแล้วกันส่วนอ่าคนนี้โซเลซิมิซัสอ่ะ
โซเลซิมิซัส
คำลาคำลา
แต่ถ้าคุณมาเดินมาขัดขาก็ระวังหน่อยนะคุณโก
พี่มาขาย
ใช่ครับก่อนก็ระวังนะถ้าคุณมาแบบว่าป้วนเปี้ยนผมบ่อยแล้วผมเอาคืนก็อย่าหาผมเปิดก่อนนะครับเพราะคุณเปิดก่อนเนาะ
พวกกู over but we not a loser มึง game over cause you in the winner รู้ชื่อของพวกกูไว้กูมี number over และจะให้มึงจำเอาไว้ cause I had told ya
บึ้มบ้ามเลยนะ
เสียงคนติดตามมันยังเหมือนพี่เลย
อารมณ์มีคนรับหลังผมหรือเปล่า
เสียงมันเหมือนพี่จริงเหรอจริงเหรอผม ขาด silver stone สามอันเออว่าผมลืม silver stone นี่หว่า ไปขุดมาบาร์ ยังเลยครับยังไม่ได้ไปขุดเลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ไว้ไปขุด
ถ้าถ้า
สองศูนย์
ถ้าศูนย์ไปหนึ่งน่าจะประมาณแสนกว่าสองแสน
ให้ผู้หญิงครับ
มันเป็นลำดับมันเป็นลำดับถ้าสามไปสี่รอบแล้วประมาณสี่แสนกว่า
ของ ตีปืนอะไรเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
หนึ่งไปสองหนึ่งไปสองสองไปสามอะไรเงี้ย
น่าจะประมาณสองแสนสาม
ยังไม่ได้เติม
กาชาเลยไม่หนักมากใช่ไหมไม่หนักมาก
ใช่ไม่หนักมากไม่หนักมาก
รอเติมพรุ่งนี้
โอเค
ครับ โอเวอร์มีปืนยังนี่
เพิ่งมาสามวัน
เห็นพี่ต๊อดบอกว่าจองไว้แล้วสองกระบอก
มีมีมีชุดตีปืนอยากขึ้นให้โอเวอร์ฟรีสักกระบอก
ปตลไอ้เหี้ยปตปตล ขอพูดตรงนี้เลยไอ้เหี้ยกูยืนขอของไม่ตั้งนานแม่งให้หมูให้ข้าวให้เหี้ยอะไรมาไม่รู้
ผมมีของให้ผมมีของให้พี่โกเล็กอะไร
อ่ะมาอีกแล้วอ่ะก้าวไป
ก็ไอ้ปอนพูดแล้วกูแบบ
ปตล
เผื่อเผื่อพี่เข้าคุกเผื่อพี่เข้าคุกโดนสเกลโดนต
ารางไอ้เหี้ยเออ ไอ้หม่ำจะขายกระสุนมาผมถามยินให้
ยังเพื่อนยังยังเพื่อนยัง
ยังเผื่อ
เก็บไว้เก็บไว้ใช้ก่อนเก็บไว้ใช้เออ
เอ้ยดูดูดูเหมือนดูดูทรงเหมือนแบบเหมือนเหมือนจะมีปืนเร็วๆนี้เลยเนาะ
พี่หม่ำยิ้มอะไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ย
เอ้าพี่โกเป็นไร
เอ้ยแล้วใครเอ้า
โกย
ใครทำอะไรคุยแล้วเนี่ยเอ้าไม่รู้เนี่ยเพื่อนมันเหมือนโปะยาสลบเหมือนเล่น
หน้ามืดหรือเปล่าเพื่อน
ไม่ตอนนี้เหมือนเอาตีนไก่หัวกูไปเรื่อยนะไม่เป็นไรหรอก
แล้วเป็นไรเนี่ยเพื่อน
ไม่รู้ใครใครมันชอบไก่
พี่โกเป็นไร
อ๋อก็น้องนุ่งเออ
ไม่รู้กูไม่รู้มันอยู่ๆเอ้า
แกล้งเล่นนิดหน่อยเองพี่
เอออ่ะ
อ๋อผมไม่เอา
มึงดู
ให้ของที่เข้ามาใหม่
อ่าให้อะไรอีกอ่ะมีอะไรอีก ให้กูเยอะแล้ว ไม่ให้คัดออฟให้กูเยอะระวังตอนโดดระวังตอนอุ้มพี่ไม่หายแล้วโดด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 คุกโดดโดดคุกมาระวังโดนพี่เสิร์ฟนะ
อันนี้เอาไว้เคี้ยว
เคี้ยวท่อมเหรอน้องพี่เคี้ยวไป
แล้วก็อันนี้เอาไว้จีเหล็กจีเหล็กเสร็จแล้วก็เคี้ยว
งานชิลอยู่แล้วน้องจีเหล็กอ่ะ
ไม่เอาอันนี้อันนี้ของดีแร่มรกต
อ่ะมรกตโอเคอะไร
คืออะไรอ่ะ
คือเฮียอะไร
มันคืออะไรอ่ะกูยัง
สะสมไม่ได้ตู้สะสมไม่ได้ตู้
เฮียอะไรอ่ะ
ไอ้โกขอ silver stone สามอันไอ้โกขอ silver stone สามอันดิเพื่อน
อ๋อ silver stone อ๋อ silver stone เหรอ
เออเออใช่สามอันขอสามอันเลขเก้าสาม
เหมือนเหมือนเหมือนเห็นว่าคุณมีเนาะ
ไม่รู้ไม่ได้เปิด
อ๋อ
อันนี้ให้ของดีเอาไประเบิดบ้าน
เปล่าเปล่าอะไร
เอาไประเบิดประตูบ้าน อ่ะอันนี้เอาไว้ระเบิดประตูบ้าน
ดีเออสวยสวยแล้วพวกนี้เอามาเอามาแบ่งไว้เนี่ยมันจะได้แบบยักเหมือนยักย่อของอ่ะ
นี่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 เผื่อพี่ไว้
โกน้องจะเปลี่ยนว่ามึงเป็นถังขยะเพื่อน ใส่ไฟเยอะโกน ใส่ไฟเยอะโกน แปดกล่องใช้มาร้อยหกสิบ
อ่ะอันนี้เผื่อเอาไว้แลกเงินแดงตัวแสนนะ
อ่ามามามาโอ้โห ตัวพันนี่เฮีย
อ่ะเผื่อเอาไปทำงาน
อ่ะมีมีอ่ะมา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 
โอ้ยมีแล้วนี่
มันก็ต้องดีแล้วซ่อม
ใช่ไม่เห็นโอเวอร์ฮะแบบนี้ที่วัดเลยเนอะว่าได้ feel ตอนเล่นหน้าบ้านอ่ะเออใช่ น้องๆน่ารัก อะไรขาดอะไรวะ เหลือร้อยหกสิบ
ความตีเลยอ่ะ
ที่ก่อนเตียวได้เฉยเพื่อน
ขอแบบขอให้มันมีแบบ
ก็น้องๆมันน่ารักเว้ยน้องๆมันน่ารักจริง
เกาะห้าสิบเก้าตัวอะไรเงี้ยพอได้ไหมอะไรเงี้ยแคปบีแคปบีอะไรเงี้ย
เฮ้ยทำไมกรอบเลขมันเป๊ะจังวะ
ไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกปูนยี่สิบ
นี่มันมาแล้วเนี่ยพี่ดูดิ
เลขมันเป๊ะจังวะ
เขาบอกเสียงเองเหมือนพี่
ลองลองลองถามดูอะไรเงี้ยพวกไอ้อะไร
มันมีคนบอกว่าเสียงเองเหมือนพี่
เออ มีบ้าอะไร
เสียงเองหลอกกับพี่ยังเยอะ
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลย
ไม่มีน้องไม่มีน้อง
อ่าพี่โกเอาพี่
ผมยังกระโปรงอยู่เลยพี่
ไม่หรอกใช่
แต่ผมให้แต่ละอย่างมีประโยชน์จัดเลยนะ
พี่บอลซื้อเหล็กให้หน่อยผมมีเหล็กยี่สิบกล่อง
เอากูเพิ่งให้กูเพิ่งให้พี่โกไปอ่ะ
กูให้ของดีพี่โกดีกว่า
ซื้อเหล็กให้หน่อย
มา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 รับรับหมดรับหมด
อ่าอ่าอ่าเหลือเหลือสุดท้ายของตู้ละ
เอางี้นะเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนแล้วมึงก็มึงก็หาเฮียยศยาเสร็จตัวกูไว้
พี่โกไปเคี้ยวไปเคี้ยวตอนฟาร์มครับพี่
เอ้ยมันมันมันมีที่ มันพิมพ์แบบเหมือนเหมือน เอฟ เค ได้ป่ะที่แบบพิมพ์ว่า donate รับทุกอย่าง
ป๋าหม่ำเหรอ ต้องทำไงอะทุกคน ทำไงอะ อ๋อนี่เหรอใช้อันนี้เหรอ สองพันเจ็ด
นายขาดแค่กล่องใช่ไหมพวก
เอ่อ ตอนนี้เหรอ
ใช่พวกอันนี้พวกอันนี้พวกทำพวกตีอะไรกันพวกอันนี้
เออฉันตีปลาฉลามนะพวก
โหพวกพวกตีได้ไปกี่ทีแล้วพวก
โอ้โหฉันเพิ่งตีบูปิ้นติดไปทีนึงอะพวกแต่ฉันยังไม่ได้ตี
โอ้โหอย่างนี้นายก็แบบ lucky เลยดิพวกดวงนายแหละก็พอได้อยู่
เหี้ยโก
พวก
อ๋อก็น่าจะประมาณนั้นนะจาน อาเคป่ะเนี่ยครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ใช่ไหมครับเนี่ยผมจำผิดป่ะ
อ๋อใช่ครับผมผมผมอาเคครับ
อันนี้พวกพวกเด็กเด็กฮูดไหนครับเนี่ย
เนี่ยอันอันอันนี้
เดี๋ยวเด็กฮูดไหนครับ
ย่ออันอันอันนี้อันนี้พวก
เด็กฮูดไหนเนี่ย
อะไรนะพวก
อันนี้เด็กฮูดไหนฮะ
อ๋อผมฮูดโซฮะ
โซเหรอโอ้โหผมเด็กฟอรัมไดนะครับผมเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
รู้จักฟอรัมไดไหมเนี่ย
ฟอรัมไดอ๋อ
เด็กฟอรัมไดฮะ
ที่มันโซเลคามาเนาะหรือเปล่าครับ
ใช่ครับที่มันสมองคาวังเตอ่ะ
โอ้โห
แต่แต่ทองนี่บอกแต่แต่แต่ทองนี่เจอได้บอกเลยว่าทองซัมโซอ่ะจริงซีซัมซออ่ะเนี่ย ทองที่อยู่ที่คออ่ะ
ทองที่คอผมอ่ะมันก็เหมือนหลอให้มันเซอ่ะ
โอ้โห อันนี้แค่เห็นก็เซแล้วโดนเมง่ายเลยป่ะเนี่ยเนี่ย
โอ้ยผมโดนผมโดนโซตลอดวันนั้น
นาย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 ไม่มีอันนั้นใช่ไหมพวกไวเบใช่ไหม
ใช่
พวก เราเราว่าเราเราเราว่าพวกนายเท่ว่ะพวกจริงนะ
โอ้ขอบคุณมากพวก
มากพวก
taste taste นายดีอ่ะดูไม่ว่าจะเป็นทรงผมหรือทองหรือแบบ hood hood hoodie หรือแว่นที่เป็นแบบ
โคตรซองดังเบอ่ะ
เออโคตรซีดองบออ่ะซองโดอ่ะซองโดซองโดจัดอ่ะ
โอ้ซองดูถ้ามันซองดูนี่มันอูลูคิมิเลเลยอ่ะ
โอ้โหถ้าพูดถึงอูลูชิมิเลมันก็แบบชิเลอิมิอูอ่ะ
โอ้ยอิมิอูนี่ผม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 ได้ยินบ่อยผมได้ยินบ่อยผมได้ยินบ่อยไอ้คำไอ้คำนี้
เฟี้ยวนะเฟี้ยวนะนี่เฟี้ยวจริงนะ
ตึงอ่ะผมว่าตึงเลย
เออบอกเลยว่า taste ดีอ่ะดูดีอ่ะ
ใช่เหรอน้องแจ็คไม่โห
ใช่
ซองโดซองโดซองโดอยู่
โอ้โหซองโดซองโดผมชอบผมชอบซองโด เห็นไหม
เอ้ยเอาเอาต้นเอาต้นไม้มาไอ้โอ้โหอย่างอย่างอย่างนี้คมีอย่างนี้คมีคำซอจริงถ้าเป็นแต่งตัวแบบเนี้ยอันเนี้ย
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามัน
ซัมเมคัมเซลครับ
โอ้โหคำมีคำแซวเอ้ไอ้พี่ชายนี่แว่นอันนี้แว่นคาเทียหรือคาที่เนี่ยนี่ครับ
พ่อแม่ครับคา
คาตีนครับ
คาริบิโน
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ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 พี่ขอโทษครับใจเย็นนะค่อยๆพูดค่อยๆจา
นะเจนะ
เรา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 ก็วัยรุ่นเขามีคำซอเหมือนกันเนาะเออ
พี่ชายก็จะโซ้ยอย่างเดียวเลยน่ะ
เออจริงดูดูแบบอืมโซ้ยกันยับเลยอ่ะซองโดไปเลยแบบเนี้ย
ได้แล้ว
เล่นกูเดินไม่ออกเลย
ดูจากทรงแล้ว
อ๋อเหรอรุ่นคำเมียไอ้เยลีเขาชอบอ่ะเยลีชอบพูด
นี้นะมีแต่ส้นตีนละพวกเงี้ย
เหี้ย
มันก็มีเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวดูดูพวกรุ่นใหญ่พวกพวกดูแบบดูเห็นซองมงซองมีที่ขาไหมล่ะพวกดูดิเนี่ยแก๊งเนี่ย
เหนื่อยว่ะชัด
เสื้อแดงอะพวกดูน่ะโอ้โห
โอ้มีซองตรงขาด้วยฮะ
รออะไรอะพวกก็ดูรองเท้าเขาดิพวก taste ดีอะบอกใครเลยอะพวกเนี่ย
โอ้ผมมีในกระเป๋าประมาณสามกระบอกอะ
โอ้โหปืนเหรอพวก
ข้าวหลามพวก
โอ้โหแบ่งกินมาสิพวก
มันก็ต้องกินนะเนาะ
อืมพวกรู้อยู่มือรู้มืออะพวกแบบเนี้ย
ใช่
โอ้โห
ว่าแต่เอ่อพวกนายชื่ออะไรกันนะ
สรุป สรุปชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรดีอ่ะพวกวันนี้
พวกพวกพวกตั้งให้หน่อยได้ไหมพวก
พวกตั้งให้หน่อยได้ไหมพวก
เอาเป็นว่าอ่านายชื่อคำลานแล้วกันส่วนอ่าคนนี้โซเลซิมิซัสอ่ะ
โซเลซิมิซัส
ใช่
คำลาคำลา
คำลีคำลาเจอกันพวก
เออเจอเจอเจอกันพวกโซโซ
See you, see you bro, see you bro.
See you bro เออกูรัก
ขอขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบได้ไหมชื่ออะไร
อะไรครับผมผมพาคินฮะ
ไม่ไม่ชื่อชื่อผมอะ
อ๋อโซลืมแล้วครับเนี่ย เป็นเป็นแบบนั้นไป
อันนี้อันนี้ชื่อ
เอาได้ได้รอบเดียวใช่ไหม
ใช่ผมผมได้ได้รอบเดียวครับมันเป็น
และและอีกคนชื่ออะไรหัวเหลืองชื่ออะไรครับ
ชื่อจ่อยน่ะ
โอ้โหพวกจ่อยชื่อนายเทพอะพวกจ่อยเราโกนะพวก
ว้าว
ส่วนส่วนเราอะส่วนเราหม่ำนะพวก
โก
โอเค
โอ้กับมัมเหรอ
ถูกครับพวก
ยินดีที่ได้มาโซเนคามาเนาะกันนะพวก
ยินดีที่ได้โซเดมาคอม
เหมือนกันนะพวก
ยินยินยินดีเหมือนกันเลยเอ่อพาคินสันใช่ไหมพวก
ครับพาคินน่ะแต่ว่าเรียกเรียกเรียกสั้นๆว่าพาคินซินมาเซสโอเลสอีมิไลอะพวก
โอ้พวกชื่อนายสั้นมากเลยพวกขออีกทีได้ไหมพวก
อะไรนะพวก
ขออีกทีนะพวกชื่อนาย
จะไม่เหมือนเดิมนะ
พาคินอะไรพาคินซิมมันซอ
พาคินซิมาซออลอคิมิไลอะ
โอ้โห
พี่กระเป๋าก็สามตัว
ใกล้ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะโอเค
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงมากใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงใกล้เคียง
สวยครับสวยสวย
ใช่
ก็รั่วว่ะ
อีกเดียวนะ
ขอบคุณครับอุ้ยเอา
ตึงเลยอ่ะ
เอาแต่มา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 ตังมาตัง
อันนี้อันนี้แบบ
ผมผมเอาแค่
ยาแล้วก็
เจ็ดสิบเคก็ได้พี่เจ็ด
เฮ้ยมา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 
มันมันเหตุอะไรกันเลยนะพวกฮัลโหลพวกมาเอ้ยเขาเรียก
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดแป๊บนึง
คุณต่อยผมไหมครับ
โกโก
เหนื่อยว่ะ
อย่างว่าแล้ว
โอเค
ไปเลยครับน้อง
ใครเสียงดัง
ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ
หนึ่งสามสองศูนย์ครับ
ฮัลโหลครับอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยเสียงดังอ่ะ
พี่เก้าสามตัว
ไม่มีใครเสียงดังนะ
ฮัลโหล
อ๋อผมไม่ได้ว่าเพื่อนอยู่แล้วครับ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
ครับรู้มือนะบัส
ครับเพื่อน
อันอันนี้สรุปยังยังอยากมีอะไรอยู่ป่ะครับอันนี้
อ๋อคือพี่ผมบอกว่าให้เบรกไว้ก่อนผมก็จะเบรกไว้แล้วกัน
เดี๋ยวค่อยรอรับบัตร อี พี
ก็ก็ถือก็ถือว่าให้ให้ให้เกียรติพี่ตอนแล้วกันเนาะ
ใช่ครับผม
อืม
แต่ถ้าคุณมาเดินมาขัดขาก็ระวังหน่อยนะคุณโก
พี่มาขาย
ใช่ครับก็ก็ระวังนะถ้าคุณมาแบบว่าป้วนเปี้ยนผมบ่อยแล้วผมเอาคืนก็อย่าหาผมเปิดก่อนนะครับเพราะคุณเปิดก่อนเนาะ
ครับผมก็ผมไม่ทำอะไรแค่ดักขาก็พอ
ครับผมก็ขับขับขับรถอยู่ระวังโดนยิงยางนะครับ
ชิวๆครับ
ดูดูฝั่งนู้นยืนแล้วดูผมยืน
มีหรือเปล่าอันนี้อันนี้มีหรือเปล่าปืนสี่เนี่ยมีหรือเปล่าอันนี้
อ๋อผมไม่มีครับแต่ว่าแล้วคุณมีหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวก็มีครับ
อ๋อผมก็เหมือนครับเดี๋ยวก็มี
แล้วไม้มีเปล่าครับอันนี้
อ๋อเดี๋ยวใกล้มีแล้วครับ
อ๋อเห็นมีแล้ว
ลูกลูกพี่ลูกพี่ผมบอกว่าเดี๋ยวไว้ขึ้นไว้ตีคนนะครับ
ตีใครนะ
ตีคนแถวเนี้ย
ตีเป็นหรือเปล่าครับไม้เนี่ยครับ
อ๋ออยากลองไหมครับ
มีมีเรียกครับไม้สุดอยากลอง
มันมันมีให้ให้ให้ทดลองอยู่ครับไปไหมล่ะ
ไอเทนเทนนิ่งอ่ะมันมันจะถ้ามันโดนมามันจะเสียหน้าเอานะ
ให้เดิมพันเลยดีกว่าครับเอาไหม
ไม่ติดอยู่แล้วครับเท่าไหร่บินหรือไงครับ
มีเท่าไหร่ครับผมมียี่สิบกว่าล้านนะครับ
เหมือนกันครับผมมีอยู่
ยี่สิบล้านเหรอ
ครับ
ครับผม
ระวังหมดตัวนะเงินแก๊งของของเด็กของของคุณอะ
แล้วแต่เลย
เอ้ยแล้วแต่อะไรเงียบๆหน่อยข้างหลังอะ
พูดเบาจังครับพูดดังๆหน่อยเลย
ครับ
ค่อยดีเลย
ไม่มีอะไรครับช่าง
อ๋อ
ไอ้คุณมันกัดกันเก่งด้วย
ถ้าถ้าถ้าคุณบัสอยากจะเดิมพันหรือว่าดูมงดูไม้อะไรก็ติดต่อมาได้ครับอยู่แลนตลอดหรือว่าโพสทวิตหายเลยครับคุณบัส
นะครับผมเอ่อวันที่ผมเบื่อๆเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับ
เอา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 จริงเอาเอาจริงผมไม่ไม่ค่อยอยากแบบเล่นในซีรีส์เท่าไหร่เพราะว่าสองพันมันก็ใครๆก็เข้าได้ไงพอดีไม้มันยี่สิบล้านเนี่ยผมอยากแบบเล่นกับคนที่มันมีมีไม้ครับ
อ๋อ
ครับผม
งั้นเดี๋ยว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 คุยกันหน่อยนะครับถ้ามีไม้เดี๋ยว
ได้ครับเอางี้เดี๋ยว
ถ้ามีไม้นะผมผมผมตีเลยนะ
ได้ครับเด้ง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 มาได้เลยครับเด้งมาได้เลย
เด้งไงครับเด้งไงเด้งไง
พี่โกเดี๋ยวครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับเด้งงี้ป่ะเด้งงี้ป่ะเด้งงี้ป่ะ
กลัวรถไปขายก่อนนะเพื่อน
เด้งงี้
เอ้ยไปเอ้ยน้องชายเอ้ยพี่ไปก่อน
โหแม่งเอารถขายเลยเหรอ
เออรออะไรขายรถเลยน้อง
เล่นกูปอดแทบโยกไอ้เหี้ยเมื่อกี้นะ
เออ
ตั้งแต่คำมีแต่ไม่รู้คำมีอะไรเหี้ย
อืมนี่คำมีไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนจัดเลยเหี้ย
ภาพเหมือนที่โกหมาเห่ากับหมาเห่ากันผ่านหน้าประตูกรงเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
แต่ประตูคือเปิดอยู่นะมี
ใครโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ขายไหนวะไอ้แลนฟาวัตปะ
ใช่แลนฟาวัต
ใช่ใช่ใช่
แม่กูอยากขายเหมือนกันเนี่ยไอ้เหี้ยเขือให้คุยอะไรมาเต็มตัวกูไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยไม่เหมือนได้ไงเขาคือตัวจริงมาเล่นเองอืมอำหำ
ใช่เหรอ
เออ
มีแต่คนบอก
เออมีแต่คนบอกตอนแรกกูนึกว่าปั่น
หน้าพายยี่ลีมาเจอนะหน้าพายที่ชาไอ้ยี่ลีอ่ะ
เออรออะไรอ่ะพาคินกับใครนะจอยไอเราก็มึนซะด้วยสิเจอกันอ่ะเหมือนเพื่อนเราเลย
เหมือนไอ้เหี้ยมัมเลยอ่ะ
เหมือนเหมือน
เพื่อน
เหมือนอีลิใช่ปะเดี๋ยว
ไข่มุกมันสามหมื่นปะ
ไม่รู้ไม่รู้เลย
สามหมื่นนี่แหละถ้ามือขายตอนนี้ยังไงก็สามหมื่น
เรียกว่าไงวะพวกพวกหม่ำอย่างเงี้ยเหรอเรียกไงวะ
ว่าใช่พวก
แต่ใครวะไอ้ดุ
มึงแต่มึงก็ต้องพูดช้าๆหน่อยแบบโย
พวกโหล
พวกขายปะ
หม่ำ
ขาย
ถ้ามาเมาถ้ามาเมาน่าจะลื่นอยู่
ใช่ใช่
ไม่มันกำลังคิดอยู่แต่ว่าน่าจะขายแหละเพราะจะเอาเงินไปซื้อของ
มาเหมือนกันสาม
เขาบอกว่ามีแต่คนบอกว่าตัวจริงนะที่พี่พูด
กูว่าตัวจริงแหละไอ้เหี้ยเหมือนที่หายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้วะ
ไอ้ฮะ
ไปรุ่นคำมีไงไปรุ่นคำมี
ไปรุ่นคำไปรุ่นคำมี
ใช่เหรอตัวจริงเหรอ
เจอ
กูไปเล่นเออกูไปเล่นมาเมื่อกี้เออ
กูไปยืนปั่นกันโคตรปอดกูแทบโยก
โคตรคุยโคตรนานอะไว้คำไปรุ่นคำมีคำซออะพวกโหลพวกอะคือตอนแรกมันคุยกันสองคนใช่ป่ะแล้วกูได้ยินปุ๊บกูอยากเล่นด้วยเห็นว่ากูเข้าไปแจม
เออไม่แล้วมึงรู้ไหมว่าที่ที่กูให้เขาตั้งชื่อก็เพราะกูกูรอรอมุกรอมุกนี่แหละมุกที่เขาจำไม่ได้นี่แหละ
โอ้
เออรอเลย
โอ้ยเหี้ยคัดเบรก
พวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันเราที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบนบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.